นี่ครับผมจะให้เบิ่งผลงานยามเช้าครับ เพิ่นสิเฮ็ด ทางนะครับ ขุด โดยใช้คนนะครับ นี่เขาขุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขุดเสร็จแล้วก็ จะทำสะพานตรงนั้นนะครับ อ่าแล้วก็เอารถข้ามไปนะครับ เมื่อเมื่อคืนที่ผมมานั่งกินย่างเขียดย่างอะไรก็ตรงนั้นเนาะ เขียดเยอะมากครับเมื่อคืนคือว่าเรา ก่อกองไฟนี่เขียดจะ กระโดดมาหาเลย แล้วก็ได้จับกินกันแบบสดๆเลยเนาะ แล้วก็อร่อยมากครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาเป็นป่ามันนะครับ ที่เขาจะทำถนนทำ อันนี้ลงไปเนาะเพราะว่า มันมันต้องใช้แรงคนนะครับ เพราะว่า นี่คือ ประเทศลาวนะครับ แต่ไม่มีอะไรเกินความสามารถของคนเราได้หรอกเนาะ ที่จะทำนะครับ เพราะว่ามัน เราถ้าคิดจะทำอะไรแล้วมันมันนิดเดียวเนาะ ก็ห้วยใหญ่อยู่นะ ดูครับใช้แรงคนนะครับ ขุด ดูครับพอขุดขุดเมื่อคืนนี้ครับ พูดถึงถ้าในเป็นจริง มันใหญ่อยู่นะครับ เห็นอยู่นะ โอเคนะครับเขียดเมื่อคืนนี้เยอะมาก พี่น้องเอ้ย เยอะแบบเยอะเลย ผมได้กินอยู่เมื่อคืน เนาะ โอเคครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยดูตามติดความสำเร็จของเขาเนาะ ว่าจะเสร็จตอนไหนและเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย